สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ รถบัสสองคัน หม่องที่ทำการแสดง เป็นพื้น เป็นสนามหญ้าครับพี่น้องครับ สนามหญ้า สนามหญ้า พอมาฮอดไวแท้วะ
เอาไปดีตั้งแต่อะ พุ่นละ ที่หน้ามาพี่บ่
บ่ โอ้ย รถเฮาจอดไสหั่น เฮ้ย รถบัสจอดไสซั่นบ่
บ่มาจอดนี่
โอ้ ย่านได้ขอจอดนั้นเดินอยู่ แม่ครัว มื้อนี้ซอยจุ๊ติ โอ้ ซอยจุ๊
เสียงเนาะทางนั้นคือกัน หยังเฮ็ดหยัง บ่กันคืออยู่คนละมุมแม่
มีแนวใดอ้าง บ่ถือกันจังได๋วะ
ฮะ แม่ครัวยังไงเป็นยังไงก็ว่าคืออยู่คนละหม้อแก่ละมุมแท้
สโลแกนนี่ก่อน ฮะ แม่ สโลแกนนี่ก่อน
สโลแกนออกก่อน
เอากระดงกระเดงมาแล้ว เมนูหยังกินแล้วแม่มื้อนี้
พะโล้ค่ะ พะโล้
พะโล้
ค่ะ
พะโล้เนื้อ
พะโล้หมู
พะโล้หมูเนาะ
คือว่าสิเอาถุงปุ๋ยงาม
โอ้
ถุงปุ๋ยงามๆ บ่เอาหรอบ่
ฮะ
ถุงปุ๋ย
เอาเถอะ เอาเด้อแม่ เอาเด้อ เอาเด้อ เอาอยู่ดิ คือจังเป็นหนืดๆ จังได๋นี่
จ้า มื้อนี้คือแท็กซี่แท้ แท็กซี่คือมื้อจ้ะแม่ คือโทรลมหนาวแท้ มันฮ้อน อีหยังนี่แม่ ก๋วยหยัง ก๋วยจิโป่ม หาเสียมมา นี่แม่ ขุดกันแม่ ว่าเขาเจ้าขุดโป่ม
อย่าถอยมา มา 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 โอ้ย พอ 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 พอ
นี่เดี๋ยวบอกเขามา มา มา
อีก อีก มันเป็นพื้นที่หนืดๆ จังได๋อะ <coughs> มันเป็นดินทรายเม็ดแลบไหม อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป มันเป็นทรายเม็ดแลบแหม เป็นเดิ่นสนามหญ้าครับพี่น้องครับ สงสัยก็สิ แต่บ่ทันรู้ว่าเวทีเฮาสิตั้งมาทางใด สงสัยสิตั้งทางพี้ หันหน้าเข้าป่าทางพี้แหละพี่น้อง เพราะว่าทางนี้เป็นหมู่บ้าน ก็สิบ่ได้หัน บ่ให้หันเครื่องเสียงเข้าบ้านมั้ง สนามหม่องนี้เป็นเดิ่นเป็นตาฮักพี่น้อง พอดีพอดีเลย มื้อนี้ก็ปิดวิกคือเก่าครับพี่น้องครับ งานปิดวิก ปิดวิกล้อมสังกะสี อ้าว พี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่ที่วัดเต่าทอง อำเภอสังขะสุรินทร์ อันนี้บ้านหยังก่อ บ้านตะมูลบ่
คือมันไปใส่ครับ
อยู่เขตทางนี้แหละ อยู่บ้านตะมูลครับพี่น้องครับ อยู่หน้าวัดเต่าทองบ่ อำเภอสังขะสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เป็นงานปิดวิก พื้นที่สนามสุดยอดเลย มื้อนี้เป็นตาฮักพอดีพอดี เดิ่นเพียงดี
สนามกีฬา
เป็นสนามกีฬาบ่นี่ สนามกีฬาติพ่อ ให้ตั้งไว้ทางใดบ่นี่ เพิ่นให้ตั้งทางใด ทางพุ้นบ่ หันเข้าบ้านบ่
สิได้นอนบ่ล่ะ กูอยู่ในบ้าน
ให้ตั้งพุ้นอยู่นะ
แม่นครับ
เอ้า เอาขาตั้งพี่ หันหน้ามาพี้ อ้าว ได้การ ได้การ โอ้ ลมแฮง ลม เออ อีหลีว่ะพี่น้องนี่ หม่องขายบัตรอยู่ทางนี้ อยู่ตรงนี้ อ๋อ เพิ่นเป็นบุญเด้อพี่น้อง แต่ว่าหมอลำมาปิดวิก บ่แม่น ฮอดเมื่อกี้นี่แหม เมื่อกี้แล้วก็ย่างลงมานี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเนาะนี่เนาะ เพิ่นเป็นบุญอิหยังครับนี่
บุญกฐิน
จ้ะ บุญกฐินบ่
จ้ะ
อ๋อ เป็นบุญกฐินครับพี่น้องครับ พื้นที่พอดีเป็นตาฮักครับพี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮักเลย เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเนาะ
ได้แล้วครับผม
เส้นเล็กนะครับ
น้ำตกน้ำใส
น้ำตกครับ
ครับผม นั่งครับ
ครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวพี่น้องอยู่นี่ พอได้
เออ ร้านเดียวจะเอา
เพิ่งพาอาศัย เวลาหิว
เลยร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
เออ
ปล่อยอยู่ผู้เดียวคักเลยปะเนี่ย
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
<laughs> เอา พ้อคลิปหน้าครับพี่น้องครับ